สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาแก้ไขปัญหากรณีตู้ เอ ที เอ็ม กินบัตรของธนาคารกรุงไทยนะครับเราจะมีวิธีการดำเนินการแก้ไขยังไงนะครับตามผมเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนไปแก้ไขปัญหากรณีเราไปใช้งานตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วเราก็สอดบัตรตามปกตินะครับผม โดยตู้ก็บังเอิญไม่คืนบัตรมาซะงั้นนะฮะ ก็ทำให้เราก็เออเออครับแล้วก็ตกใจอยู่พอสมควรนะครับซึ่งผมก็จะมาจำแนกนะครับประเภทของการโดนตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยกินบัตรนะครับมันก็จะมีอยู่ประเภท หลักๆอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็คือกรณีว่าเราไปใช้งานตามปกติครับแต่ว่าตู้เกิดการอัปเดตนะครับแล้วก็ตู้ขัดข้องแบบปัจจุบันทันด่วนไฟดับไฟไหม้ไฟมอดอะไรก็แล้วแต่ครับก็ทำให้ตู้คืนบัตรเราไม่ได้ครับ ก็ถ้าหากเป็นกรณีอย่างนี้นะครับผมก็จะบอกเพื่อนๆนะครับถ้าหากตู้อัปเดตหรืออะไรอยู่เงี้ยครับผมก็แนะนำเพื่อนๆยืนรอสักครู่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เครื่องทำการอัปเดตเสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับตู้ก็จะทำการคืนบัตรมาให้โดยอัตโนมัตินะครับเพราะเนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดหรือว่าไม่เกิดจากการใส่รหัสผ่านผิดหรืออะไรนะครับส่วนกรณีที่สองนะครับผมก็จะบอกว่าเกิดจากกรณีจากตัวเราเองครับความผิดพลาดจากตัวเราครับใส่รหัสผ่านครับ เขาให้ใส่รหัสผ่านหกหลักนะครับเราก็ใส่เข้าไปครั้งแรกครับไม่ถูกครับเราก็ฝืนใส่ครั้งที่สองครับ พอจะใส่ครั้งที่สามครับไม่ไม่รอดแล้วครับครั้งที่สามไปก็ตู้ก็กินไปเลยครับอันนี้คือโดนยึดบัตร เกิดจากตัวเราครับอันนี้ผิดพลาดนะครับไม่ได้เกิดจากระบบของตัวเครื่องแต่อย่างใดนะครับผม เมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็เออเออตกใจอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับทำอะไรไม่ถูกครับผมสิ่งถัดมาครับผมอยากให้เพื่อนๆตั้งสติครับและคิดในใจว่าสิ่งเอ๊ะเราจะทำอะไรต่อไปอ่ะผมก็จะบอกครับว่าข้อแรกครับ เราจะต้องทำเลยครับ โทรอายัดบัตรครับเพื่อนๆจะเอาตู้เอาบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับไปสอดตู้ของธนาคารกรุงไทยเองเอาไปสอดต่างสอดต่างต่างสาขาต่างธนาคารนะต่างธนาคารอย่างเช่นว่าตู้ อันแรก บัตร เอ ที เอ็ม กรุงไทยเอาไปสอดตู้กรุงไทย อันนี้แล้วโดนกินบัตรอันที่สองบัตร เอ ที เอ็ม กรุงไทยเอาไปสอดธนาคารออมสินเอาไปสอดธนาคารกสิกรหรือธนาคารอะไรก็ช่างแล้วโดนกินบัตรครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ช่างครับให้โทรอายัดบัตรครับการโทรอายัดบัตรนะครับผมแนะนำครับโทรไปเลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์ สองแล้วตามด้วยหนึ่งอีกเจ็ดตัวครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ call center ครับมีพนักงานของธนาคารกรุงไทยให้บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็โทรไปได้เลยครับ เจ้าที่ธนาคารเขาก็จะมีคำแนะนำหรือให้คำปรึกษาให้กับเรานะครับผม ครับผมหลังจากที่ไปอายัดนะครับ การอายัดเนี่ยที่ผมให้เพื่อนๆทำนะครับ ก็จะเกิดผลดีขึ้นในทันตาเห็นเลยครับ ข้อแรกครับผม ก็คือธนาคารกรุงไทยเมื่อเราโทรไปอายัดที่เบอร์ที่ผมบอกนะครับ ก็คือสบายใจครับ สบายใจเรา เพราะว่าเงินไม่มีใครเอาไปใช้ได้ครับ เพราะเราอายัดไปแล้ว เพราะคำว่าอายัดคืออะไรครับ คือการป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นนำบัตรไปใช้งาน ก็คือล็อกบัตรนั่นเองครับ ล็อกตายเลยครับ ล็อกบัตรนะครับผม อันที่สองครับผม ป้องกันเหตุการณ์ที่สองครับ ถ้าหากว่าเราไม่อายัดใช่ไหมครับ แล้วมีคนอย่างกรณีตู้ขัดข้องดันเด้งออกมาครับ เรารอไปสิบห้านาทีไม่ออกนะฮะ ดันมาออกนาทีที่สามสิบครับ คนหลังได้ไปครับ โอ้โหมันเลยครับคราวนี้ เอาไปรูดจ่ายของซื้อของเอาไปไปอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ สิ่งตามมาครับ เราต้องไปที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดครับ แล้วก็แจ้งความครับบันทึกประจำวันไว้ ซึ่งก็ต้องเสียเวลาครับ พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ต้องไปที่ธนาคาร แล้วก็เอาไปแจ้งความให้เขาครับว่าเงินเราหายในบัญชีนะ เอาไปยืนยันครับว่าหายครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ ที่ผมให้เพื่อนๆอายัดเนี่ย เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อว่าบัตรเนี่ย ผมจะบอกว่าถึงเพื่อนๆไม่อายัดเนี่ย สุดท้ายเพื่อนๆก็ไม่ได้คืนนะครับ แต่การอายัดเนี่ยจะเป็นการก็คือเกิดผลดีทั้งสองข้อนั่นแหละที่ผมพูดมา การอายัดเนี่ย อายัดไปเลยบัตรจะได้สูญสภาพของการใช้งาน แล้วก็ที่สำคัญคือทางธนาคารยังไงเขาไม่คืนให้อยู่แล้ว เขาก็จะต้องให้เราออกบัตรใหม่ ให้เราไปทำบัตรใหม่ทดแทนบัตรใบเดิมที่สูญหายนะครับผม ครับผมก็นั่นคือประโยชน์ของการที่ผมให้อายัดสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ และเบอร์ผมก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ถัดมาครับผม คราวนี้เราก็จะมาออกบัตร เอ ที เอ็ม ใบใหม่แล้วครับ คราวนี้ ออกบัตร เอ ที เอ็ม ใบใหม่ทดแทนใบเดิมเนี่ยต้องใช้เอกสารอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือสมุดคู่ฝากของบัตร เอ ที เอ็ม ใบนั้น อันที่สองก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงครับ เพื่อนๆจะต้องเอาไปยื่นที่ธนาคารนะครับ หรือสาขาไหนก็ได้นะครับ ต้องเอาไปยื่นนะครับผม พอเพื่อนเอาไปยื่นเสร็จปุ๊บนะครับ ทางธนาคารเขาจะถามอะไรเราครับ คราวนี้ กรณีขัดข้องเกิดจากเอาเอาผิดพลาดจากตัวเราก่อน อันนี้คือไม่ต้องคิดมากครับ บัตรเนี่ยก็คือว่าจะมีค่าธรรมเนียมในการทำหนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยบาท ก็แล้วแต่ประเภทบัตรที่เราถือจะเป็นเดบิตวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆ แต่อยู่ระหว่างแรงนี้นะครับ ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการทำบัตรใหม่ว่างั้นเถอะทดแทนบัตรใบเดิม แต่ถ้าหากกรณีว่าเป็นกรณีว่าอ่าระบบมันขัดข้องไง กรณีไฟดับที่ผมบอกไฟวืดไฟดับหรือว่าซอฟต์แวร์แล้วบัตรมันดูดจนเด้งเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าหากเป็นกรณีธนาคารก็จะสอบถามก่อนว่าบัตรที่คุณไปใช้งานเนี่ย ตู้เนี่ยคุณไปใช้งานที่ตู้ไหนนะครับผม เพื่อนๆต้องจำให้ได้นะครับ อันที่สองครับผม วันเวลาที่ไปใช้งานครับ เพื่อนๆต้องรู้นะครับ วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ที่ไปใช้งานครับ คือเจ้าหน้าที่ถามแบบคร่าวๆครับ อันที่สามครับ เพื่อนๆจะต้องรู้อีกครับว่า เขาถามว่ารหัสบัตร เอ ที เอ็ม ของเราอ่ะคือรหัสอะไร เราต้องบอกให้ถูกนะครับ บอกไม่ถูกนี่คือจบข่าวครับ เสียค่าธรรมเนียมครับ เหมือนกรณีผิดพลาดจากตัวเรานะครับ เพราะสาเหตุที่เขาต้องถามเราเนี่ยเป็นการอ่า verify ว่าเราเป็นเจ้าของตัวจริงนะ เราไปใช้งานเองนะ ไม่ใช่เกิดจากว่าเราเอาบัตรเนี่ยเอาให้บุคคลอื่นเอาไปรูด ถ้าหากเป็นเราเนี่ยจะไม่เข้าข่ายนะครับ อันนี้จะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการทำบัตร สถานเดียว เพราะว่าเอาบัตร เอ ที เอ็ม คุณจะให้คนอื่นไปรูดไง ไม่ได้เกิดจากตัวแสดงว่าอย่างเงี้ยคุณเอาบัตรให้คนอื่นมันมันมันผิดกฎเขาครับมางั้นเถอะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นข้อย่อยที่จะต้องรู้นะครับ ส่วนกรณีที่เกิดจากบุคคลข้องถ้าเผื่อเรารู้รายละเอียดทั้งหมดก็ไม่มีค่าธรรมเนียมครับฟรีค่าธรรมเนียมทำที่ไหนละคราวนี้ก็ สาขาไหนก็ได้ครับทั่วประเทศทำได้หมดเลยครับทำฟรีครับ ถ้าเผื่อกรณีว่าระบบขัดข้องนะ เพราะเจ้าหน้าที่เขาจะเช็คได้วันเวลาเราก็บอกเห็นไหมเขาถึงถามครับ แต่ถ้าหากผิดพลาดตัวเราปุ๊บก็เต็มๆครับ พอหลังจากเรามีค่าเตรียมค่าธรรมเนียมไปแล้วนะครับ หรือว่ากรณีว่าไม่ได้เกิดจากความพลาดตัวเราก็ไปติดตัวแต่เอาหลักฐานไปด้วยนะครับ ก็คือสองอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ไปติดต่อที่สาขาที่ใกล้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะออกบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ๆทดแทนบัตรใบเดิมให้เรา โดยใช้เวลาไม่นานครับ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง หรือก็แล้วแต่ว่าคิวที่คนที่ไปใช้บริการณเวลานั้นด้วยนะครับ ว่ามากน้อยขนาดไหน ก็จะต้องรอกันไปครับ <laughs> หลังจากเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะออกบัตรให้เราก็จะได้บัตร เอ ที เอ็ม ใบใหม่ทดแทนบัตรใบเดิมครับ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก่อนที่เราจะรับบัตรนะครับเขาก็จะให้เราเซ็นรับกับอย่างที่สองคือ ก็แล้วแต่เรานะครับ จะตั้งรหัสผ่านใหม่ หกหลักไหมหรือว่าจะเอารหัสผ่านเดิม รหัสผ่านแบบเดิมหก หกหลักก็แล้วแต่ครับ แค่นั้นเองครับครับผมก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ ธุรกรรมด้านอื่นของธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ call center ศูนย์สอง ตามด้วยหนึ่งอีกเจ็ดตัวนะครับ ก็ไปสอบถามรายละเอียดด้านอื่นก็ได้ครับ อย่างดอกเบี้ยธนาคารอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ครับ ก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับผมที่เบอร์ call center นั่นแหละ มีเจ้าหน้าที่ให้การบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกรณีบัตร เอ ที เอ็ม โดนกินโดนยึดจากตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเราจะแก้ไขยังไงครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ